คึกช่วงนี้คึกเอ้าเหลือ 1,500 อ้าวโบนัสมาแล้วทุกคน <laughs> เอา ไหลมาไหลมาไหลมา หน่อยนึงก็ยังดีหน่อยนึงก็ยังดี <laughs> อึ๊บ อุ้ย โบนัสซ้อนโบนัสทุกคน ปรบมือรออะไรปรบ
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุย ไปแล้ว
ดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะ วันนี้พบกับช่องบางอีกเหมือนเคยเหมือนเดิมทุกวันเลย <laughs> ก็ทุกวันสิ ก็ทำทุกวันไง <laughs> วันนี้มาในสล็อตฟาโรในงบ 2,000 บาทนะทุกคนนะ 2,000 บาทนะ เฉลี่ยกัน 2,000 บาทนะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ 2,000 นะ 1999 เลขสวยเอาไปตีกันได้นะ ตีหวยกันได้นะ จะบ้าเหรอ <laughs> มาในงบ 2,000 บาทในเรท 1 นะ เรท ปกติเลย ต้นท้วนเลย วันนี้มาเราจะได้ในงบเท่าไหร่นะจ๊ะคุณผู้ชม ต้องรอติดตามชมนะจ๊ะ เป็นอะไรเนี่ย <laughs> แปลกๆ เริ่มแปลกๆเข้าทุกวันแล้วบังเนี่ย <laughs> ยังไง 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 ยางเขาเอาแล้ว เอาแบบคลิปที่แล้ว <laughs> โอ้คึกคึกคึกช่วงนี้คึก เอ้าเหลือ 1,500 อ้าวโบนัสมาแล้วทุกคน <laughs> เสร็จโจร โบนัสนี้ต้องเสร็จแน่นอน ต้องได้แน่นอน โบนัสแบบนี้คูณ4ด้วย อย่าคาดหวังสูง <laughs> อย่าคาดหวังสูงนะจ๊ะน้องๆ <laughs> เอ้ย ยังไง ยังไงสิ ยังไงสิ อุ้ย เคว่ะ เคด้วย เอ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย มันทะลึ่งตึงตังนะ เคด้วยอย่าผวนนะทุกคนนะ <laughs> บางหยอกเล่นนะ โอเคมาเลย พูดเคมาเลย เคเลย โอเค โอเค เค เคก็เค <laughs> เอา ไหล ไหลมา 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 หน่อยนึงก็ยังดี หน่อยนึงก็ยังดีนะทุกคนมา 10 มา 10 มา 10 นี่คือเลข 10 นะ ไม่ใช่ 10 อย่างอื่นนะ <laughs> อึ๊บ อุ้ย โบนัสซ้อนโบนัสทุกคน ปรบมือ รออะไร ปรบมือสิทุกคน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องว่ะทุกคน เอาเรื่องว่ะ วันเดียว เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย ต้องอย่างนี้สิทุกคน ต้องอย่างนี้สิ อย่านิ่ง อย่านิ่ง ฟาโรห์อย่านิ่ง นิ่งแบบนี้เดี๋ยวไปเกมอื่นนะ เออ เออ อุ๊ย อุ๊ย เกือบได้ มันเกือบมา ถ้ามาอีกแถวนึงก็มาเลย โอ้โห นี่ก็ดังได้อยู่ทุกคน ดังได้อยู่ ดังได้อยู่ โอ้โห ดูดิ ตอนนี้ ยอดพุ่ง ยอดพุ่ง ทุกคน ยอดพุ่ง โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยทุกคนนะ เออ อย่างนิ่ง อย่างนิ่ง 4,860 แล้วตอนนี้นะ ครั้งที่ 26 นะ อีก 2 ครั้งสุดท้ายนะทุกคนนะ ครั้งที่ 27 แล้ว อุ๊ย เกือบได้อีกแล้ว ครั้งที่ 8 สุดท้ายแล้วทุกคนนะ โอ้โห ไม่ได้นะทุกคน ครั้งสุดท้าย แต่บิ๊กวินมาแล้วทุกคน สุดไหมอะ สุดไหมอะ โอ้ งบ 2,000 มาได้ 6,400 นะทุกคนนะ โคตรแจ่มนะ โอเคละ งั้นคลิปนี้บางขอพอไว้แค่นี้นะทุกคนนะ ได้กำไรมากพอละ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วติดตามกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไร ติดตามในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีจ้า